เมื่อพูดถึงปัญหาทางเดินเท้าขนส่งสาธารณะการจราจรติดขัดที่ผมว่ามานี้ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมเขาต่างพยายามที่จะชูนโยบายเพื่อนำไปสู่การแก้ไขแล้วก็ทำให้ชีวิตคนกรุงดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับว่าปัญหาที่คล้ายๆกันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นเพราะตามต่างจังหวัดโดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆก็เริ่มเห็นสัญญาณเหล่านี้แล้วเช่นกันและบางครั้งมันอาจจะชัดกว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยซ้ำครับ อย่างจุดนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับทางเท้าในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่พบว่ามีสิ่งกีดขวางเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับผู้พิการนะครับคือดูจากภาพคนทั่วไปนี่เดินก็ลำบากแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ยังไม่นับรวมถึงระบบขนส่งสาธารณะ ทำให้กลุ่มคนพิการไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ตลอดเวลานอกจากนั้นปัญหารถติดและไม่มีระบบขนส่งที่ดีทำให้ประชาชนต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวจำนวนมากและประสบปัญหารถติดตามมาครับ
เพราะว่าอันเนี้ยคือมันเป็นความโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยต้องใช้ฮะแต่ว่าทุกวันเนี้ยเราพบเจอว่ามันไม่สะดวกหลาย ๆ อย่างอย่างที่ได้กล่าวมาเนาะอย่างคูเมืองเองอะไรต่าง ๆ เนี่ยเราที่เราเดินเนี่ยมันไม่สะดวกนะครับหากว่าทางภาครัฐสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยก็จะช่วยให้คนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยกล้าออกมาใช้ชีวิตแล้วก็กล้าออกมา สู่สังคมมากขึ้นนะครับ
เราเชื่อว่าระบบขนส่งอะไรทั้งหลายเนี่ย ไม่มีทางมีกำไร แต่มันคือระบบที่มันจะหล่อเลี้ยงเมืองแล้ว มันสามารถไปส่งไปถึงเศรษฐกิจอันอื่นได้อันนี้เลยเราเลยมองว่าระบบขนส่งของเราเนี่ยเป็นปัญหา
ไม่ต่างจากเมืองใหญ่อย่างจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดนครสวรรค์ครับที่มีประชากรอาศัยอยู่เยอะรวมถึงศูนย์ราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนต่างก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันก็คือขาดระบบขนส่งมวลชนสาธารณะสภาพการจราจรที่ติดขัดรวมไปถึงปัญหาปากท้องราคาสินค้าอุปโภคบริโภครวมทั้งราคาต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นที่ต้องการให้ภาครัฐเข้ามาแก้ไขครับ
ภายในเมืองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีระบบขนส่งมวลชนภายในบริเวณเมืองคือเรามีแต่แท็กซี่ซึ่งถ้าแท็กซี่อะถามว่าคนที่มีเงินน้อยอะก็ลำบากนะเพราะว่าแท็กซี่เรียกครั้งหนึ่งก็40 บาทสตาร์ท40 บาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปัญหาที่สองมองว่าเรื่องของในเมื่อเราเป็นมีความเป็นเมืองใหญ่อะค่ะเราควรจะมีการตอบรับการเป็นสังคมของผู้สูงวัย ซึ่งตรงเรื่องเนี้ยเรายังมีน้อยมาก
ไอ้ตรงก่อนถึงไฟแดงนี้ก็จะมีทางม้าลาย อยากจะช่วยให้แบบ ให้มีไฟเตือนแล้วก็ตรงทางม้าลายแบบระบายสีให้มันเข้มๆหน่อย หรือจะแบบแดงหรือจะเป็นชมพูแบบทุกทีสีมันจะจาง คนก็จะไม่ค่อยเห็นเวลาจะข้ามก็แบบรอนานเพราะรถก็จะวิ่งเร็วก็จะไม่ค่อยเห็น ถ้าทำให้สีมันเข้มๆหน่อย แล้วก็มีไฟเตือนตั้งหน่อยว่าข้างหน้านี้จะมีทางม้าลายนะ ระวัง คนก็จะได้เดินข้ามสะดวก
และอีกหลายปัญหาที่ประชาชนในภาคเหนือเห็นว่าหน่วยงานภาครัฐจะต้องแก้ปัญหาอย่างจริงจังก็คือปัญหาไฟป่าแล้วก็ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นทุกปีครับมันส่งผลต่อสุขภาพรวมไปถึงปัญหาการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะว่าขณะนี้ไทยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการแล้วจึงต้องการให้คนที่รับผิดชอบให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นก็จะเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับตามต่างจังหวัดหลายๆเมืองก็เจอปัญหาลักษณะเดียวกันดังนั้นการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่กำลังจะเกิดขึ้นนโยบายต่างๆที่ผู้สมัครลงชิงตำแหน่งผู้ว่าถูกเสนอออกมาก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับที่ตามต่างจังหวัดเองสามารถนำไปประยุกต์แล้วก็นำไปทดลองใช้ได้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ